คำเตือน เกมนี้มีเนื้อหาที่รุนแรงมากๆ ใครที่อายุไม่ถึง 18 ปี โปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม หรือถ้าเกิดว่าใครกลัวจริงๆ ก็ปิดคลิปนี้และกดติดตามไว้ดูคลิปอื่นดีกว่าครับ กด skip ได้ ฮะ ตอนที่ 5 คำตอบ 23 กรกฎาคมอ๋อ ย้อนกลับไปวันที่ 13 พฤษภาคม 1989 ไมอามี่ ฟลอริดามึงคิดว่ากูโง่นักเหรอวะฮะมึงคิดว่ากูดูโง่มากหรือไง ฉันรู้อยู่แล้วว่าแกไม่บอกฉันเลยทุกอย่างหรอก มึงพากูมาทำงานนี้เองไม่ใช่ยังไงฮะ กูบอกมึงแหละ มึงบอกกูเองว่างานมันจะสนุกไม่ใช่ยังไงฮะ โอเค กูบอกให้ว่ากูมันเบื่อมากเลย มันโคตรน่าเบื่อเลยเพื่อน ฉันอยากจะออกแล้ว มึงต้องบอกกูเดี๋ยวนี้เลยนะว่าจะออกยังไง ออกจากไอ้เกมบ้าๆไอ้เกมโง่นี่ไงฮะ มึงได้ยินกูไหมเนี่ย อุ้ยไอ้ biker มันหัวร้อนเหรอ โอเค โอเค เพื่อนใจเย็นสิวะ โถ่เฮ้ย แกคงไม่นึกสินะว่าปัญหาที่ฉันเจอมันคืออะไร <sighs> โอเค มีไอ้หนุ่มบ้าคนหนึ่งที่ซ่อนอยู่ในThe Blue Dragon มันเป็นร้านอาหารจีน เล็กๆร้านหนึ่งอยู่ตรงเมืองข้างล่างนี่แหละ เขารู้เรื่องนี้มากกว่าฉันอีก แค่ไม่บอกชื่อให้ใครโอเคไหม แกฉันอะสมควรตายอยู่แล้ว อ้าว กูได้เป็น biker แล้วเหรอ โอเค เราได้เป็น biker อันนี้น่าจะตัวละครที่ biker ครับ เป็นรุ่นเดียวกับแจ็คเก็ตมั้ง โอเค โอ้ย มอไซค์ด้วยว่ะ chapter ที่16ครับผม Safe House โอเค โอเค เดี๋ยวเราทำอะไรได้บ้างอะโอเค เอ้ย เรามีปังตอ มีด เรามีมีด โอเค โอเค เอ้าเชียตาย โอเค เดี๋ยว เอาโอ้เชื่อแล้วมีดประเด็นคือว่าเป็นมีดปังตอด้วยไงประเด็นอะมันเอาปังตอสับโอ้ว้าว <laughs> เชื่อแล้วประเด็นคือว่าโหเอาเชื่อเอ้ยต้องมีมีดเอาบ้าจริง biker มีหน้ากากมันใน Payday ด้วยนะ จะบอกให้โอเค มา เดี๋ยวนะโอเค ผมว่าไอตัวมีดอะเราวิ่งผ่านไปได้แต่ว่าไอตัวปืนอะเราต้องรีบเก็บ เดี๋ยวมันนะเราไปเก็บมีดก่อนนะปะ เก็บมีดไม่ได้ด้วยปาแล้วปาเลย เอา ไม่เงย กูว่าบางที โอ้เดี๋ยว เอา เฉย มันเอาอะไรวะ โอเค เอา โอเคเก็บมีดก่อน เก็บมีดโอเค เดี๋ยวนะเราเก็บมีดไม่ได้เนาะเพราะงั้นเดี๋ยวเราจะวิ่งไปแล้วก็ชาร์จ ไม่ได้ไม่เงย ได้มาดิ โอ้ พลาดนิดหน่อยวะ ไม่นิดหน่อยละ พลาดเยอะเลย มาดิ โอเคมาดิ ว่าไงเพื่อนโถ ดูมึงดูนี่นะไอ้ตูด กูมีบางอย่างที่กูอยากจะรู้มากเลยแล้วมึงก็ต้องตอบกูมึงตอบคำถามกูโอเคไหม ใครเป็นไอ้พวกไอ้หานี่มันเป็นใครใครเป็นคนทิ้งข้อความมาแล้วก็อย่าคิดว่า จะตอแหลกับกูได้นะเพื่อน กูไม่ลังเลนะว่าที่จะเอามึงเนี่ยไปลงนรก โอเคโอเคฉันจะบอกให้ว่าฉันรู้อะไรบ้าง อย่าทำร้ายฉันก็พอ ฉันบอกนายไม่ได้หรอกว่าคนที่โทรหานายเป็นใคร แต่เขาใช้สายโทรศัพท์เปลี่ยนสายไปสายมาทำให้ไม่สามารถจับตัวได้อ๋อเปลี่ยนแบบ เปลี่ยนสายสัญญาณเหรอแบบเขาเรียกว่าเปลี่ยนโทรศัพท์เปลี่ยนเครื่อง ตลอดเวลาทำให้ไม่สามารถจับทางได้ ฉันแค่ช่วยมัน set up เฉยๆที่ตรงสถานี นายจะต้องแฮ็กเข้าไปที่ระบบของมันเพื่อตามหาและแกะรอยมันให้เจอ เดี๋ยวฉันจะไม่ต้องไปซ่อนเดี๋ยวนี้แหละ ดูเหมือนว่ามันจะตามล่าฉันแล้วเหมือนกัน มันจะฆ่าฉันด้วย อะไรต่อ ฉันใช้เวลาตั้งหลายวันเลยนะที่อยู่แต่ห้องแบบเนี้ยนั่นแหละฉันทำได้แค่นี้จริงๆโอเคเพื่อน โอเค มึงบอกกูแค่นี้เอาง่ายคือเราต้องไปตามล่าคนที่ เก็บสายโทรไอ้คนที่แบบ ติดต่อสายทิ้งข้อความให้ไอ้พวก คนเหล่านี้ไปเก็บพวกรัสเซียน เชื่อเสียงมอไซค์โคตรเท่เลยว่ะ A บวก หน้ากากใหม่ริกโอ้กูยังได้หน้ากากใหม่อีกเหรอ <laughs> อาวุธใหม่ AP5 16 พฤษภาคม 1989 โอ้โห <laughs> ห้องมึงโหห้องมึงดูดีกว่าแจ็คเก็ตอีกอะ <laughs> ห้องมึงโคตรดูดีเลยเพื่อน โอเคขอบคุณที่สมัครสมาชิก หนังสือพิมพ์ของเรานะครับ แล้วก็ อเมริกาตอนนี้เราจะอยู่ร่วมกันอย่างมีความสุขครับผม50 blessing พร50ประการ50 blessing เหรอ โอเค50 blessing เป็นอันนี้เหรอเป็น เขาเรียกว่าลงพิมพ์หนังสือพิมพ์เหรอ คุณมีข้อความทิ้งไว้หนึ่งข้อความค่ะ สวัสดีนี่คือมาร์คจาก ขนส่งไมอามี่ดูเหมือนว่านายจะพลาดการส่งครั้งที่แล้วในเมื่อคืนที่ผ่านมา เราได้ลูกค้าใหม่มาสำหรับวันนี้ของนายนะ ไปส่งของที่จุด ตึก107ถนนที่107ตรงทางด้านตะวันตกเฉียงใต้ ลูกค้าของเรานั้นไม่อยากจะให้มันดีเลย์ไปมากกว่านี้แล้ว โอเค กูยอมทำก่อนก็ได้มึงเอ้ย มา มีใส่หมวกกันน็อกไป Fun and Games ครับผม chapter ที่17มาดิ มาดิโถ เชี่ยแต่อาวุธแม่งเท่นะเว้ยอาวุธเป็นปังตออ่ะ มามึง โอ้ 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 เดี๋ยวนะ เอา motherfucker ไม่ไง บ้าจริงปามีดว่าไป2ดอก โอเคเหลืออีก2มีด โอเคมา ไงเพื่อนอ๋อตาย เอา shit ปุ๊บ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 โอเค มึงเอา shit ไม่ได้ โอ้ ไงเพื่อน ว่าเพื่อ ไม่มาเหรอ โอเค เอาหมา เดี๋ยว เอาเชี่ยโหยตีทีหัวไบเกอร์แทบหลุด โหยคอหักเลย คือเวลาโดนทุบทีหนึ่งก็คือหัวขาด แต่ไบเกอร์แม่งปาบางตอทีนี่คือแบบ สับทีแม่งหัวหลุดเลย เอาหมา โห เอาเพื่อน เพื่อนโอเคมีหมา เรา โอเคโดน อ๋อมีสองตัวโห โอเคเดี๋ยว โอเค อ๋อหลบไม่ทันหลบไม่ทันหลบไม่ทัน โอเค มานี่ โอเค มา มุมเหม็นด้วยน้องโห นะเป็นนะ อับบ้า ปับ บ้าจริง เออ โอเค โอเค เราเอาไม่ตายเหรอ โหมึง เนียนเลยนะมึงเนียนเลยนะ โอ้โห เช็ด ตายกี่รอบครับ6รอบเพื่อน7 9 9 9 9 9รอบ9รอบตายไป9รอบมา โถย น่าจะได้สัก A ไม่ก็ B B จริงด้วย หน้ากากใหม่ฮะแบรนดอนเสือดำนะ23 พฤษภา1989 ไมอามี่ฟลอริดา เฮ้ยอะไรอ่ะ อ๋อกูรู้แล้วกูน่าจะรู้แล้วเพราะอะไรพวกมึงเล่นยากันนี่เองโอ้โหดูสภาพดิโอ้โหเละห้องมึงเละมากเลยเพื่อน ใครในห้องน้ำวะน่ะ <laughs> สวัสดีครับ มีข้อความทิ้งไว้หนึ่งข้อความค่ะฮัลโหลนี่คือเจน ดีใจที่ได้เจอกันอีกครั้งหนึ่งนะ ลองไปเดทกันสักครั้งไหม มารับฉันที่180ถนนที่185ประมาณ9ประมาณ3 ทุ่ม ราวนายนี่ประมาณ3 ทุ่มหรือ9 โมงวะ วันนี้9 โมงน่าจะ9 โมงตีไว้ก่อน9 โมงโอเคนะแล้วก็ขอเสื้อที่แล้วก็แต่งตัวมาดีๆด้วยล่ะ แล้วก็พาไปเที่ยวชั้นแบบว่าที่ที่มันสวยงามด้วยนะไว้เจอกัน ไปเดทเรานี้ไปเดท โอเคใส่หมวกไป chapter ที่18ครับผม โทรแกล้งครับผม โทรเกียนอะเอาง่ายๆ322 Street อ๋อคนละที่อ้าวเรามาห้องโอ อันนี้ห้องนี้มันที่เราจะไปเจอแจ็คเก็ตนี่หว่า เว้ยเราฆ่าคนเขาไม่ฆ่าเราแต่เรา ทำให้เหมือนฉากแจ็คเก็ตเฉยๆ ปับปับปับโอเคพอ ว่าดี ถอยไปห่างเลยนะ Security Security คุณครับผมอย่าฆ่าผมนะครับผมเดี๋ยวผมทำอะไรก็ได้แต่อย่าฆ่าผม ไม่ ไปทำอะไรอ๋อโทรศัพท์ โอเคเดี๋ยว โอเคตุ๊บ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  น่าสนใจดีนี่ ตึกที่87ทางตอนเหนืออย่างนั้นเหรอฮะ นี่พวกแกหลบซ่อนไว้ที่ตรงนี้ตลอดเลยสินะ เป็นที่ที่แกหลบซ่อนตลอดเลยสินะ อ้าว Hello แจ็คเก็ตว่าไงเพื่อน ออกไปจากที่นี่เดี๋ยวนี้ถ้ามึงไม่อยากตาย โอเคเรื่องของมึงเลยแล้วกันถ้างั้นอ่ะ เอา ง่ายจัง มึงมีโอกาสแล้วแท้ๆ เดี๋ยว แจ็คเก็ตกูตายง่ายจังอ่ะ เฮ้ย ดี เดี๋ยว มึงตายง่ายจังอะแจ็คเก็ตเดี๋ยว What the hell แจ็คเก็ต แจ็คเก็ตมึงตายง่ายเกินไปนะเพื่อน โอเคเพื่อนมากู ทำลายหลักฐานเพื่อนขอโทษที มาละ 24 พฤษภา1989โอเครอบนี้ห้องกลับมาเชียเหมือนเดิม <laughs> ห้องกลับมาสวยเหมือนเดิม มีข้อความทิ้งไว้หนึ่งข้อความค่ะ ฮัลโหลนี่คือเบนจาก คนไอเขาเรียกว่าลงจัดลงศพประจำไมอามี่นะ ฉันแค่จะมาบอกว่า เรามีโลงศพแล้ว คุณสั่งไว้หนึ่งที่ และตอนนี้มันพร้อมที่จะส่งมาให้คุณแล้ว แล้วก็คิดแล้วก็ด้วยโชคอันน้อยนิดของคุณนั้นนายควรจะรับมันไปนะ ก่อนที่จะจบอาทิตย์นี้ยังไงล่ะ ใครไม่เข้าใจว่าผมกำลังพูดอะไร มันบอกว่า มึงเตรียมตัวตายแน่เปรต อันนี้นี่คือโค้ดความหมายของมันง่ายๆนะ มึงเตรียมตัวตายด้วยนะเพื่อน ซีที่19ครับ Resolution ครับผม รายละเอียด ตึกที่ 87 ตอนเหนือ อ้าวพะโลง เอาพะโลงนี่ไปไหนอะ โอเค โอ้ยเดี๋ยวมีคอมตรงนี้ด้วยว่ะเป็นไงนะ โอเคเดี๋ยว อะไรเนี่ย ดูเหมือนว่าต้องการ password นะ password password puzzle เหรอ โอ้โห กูมีแค่ B ตัวเดียว ไอ้กูมีแค่ B ตัวเดียว เดี๋ยว What the fuck bro อ่ะเดี๋ยวมันเห็นมันลงไปชั้นใต้ดินนะตรงเนี้ย นะ มา โอ้ มีอะไรอะใส่ลักวงกลมสามขีดตรงนี้ด้วย อ๋ออันนี้มาให้เราถาม พวกแกทำอะไรกันที่นี่เนี่ย พวกเรากำลังเล่นเกมอยู่ใช่ไหมเพื่อน และมึงอ่ะ เป็นหมากของเรายังไงล่ะ ใช่ไหมล่ะ ดูเหมือนว่าเกมมันจะจบแล้วล่ะนะ แล้ว มึงคือคนที่โทรหาโทรศัพท์เหรอ คำถามโคตรโง่เลยว่ะ มึงจะถามจริงเหรอ แล้วมึงคิดว่ากูเป็นใครล่ะไอ้รูตูดเลย แกไม่รู้หาเลยเลยใช่ไหมเนี่ย แกคิดว่านี่มันเป็นเกมหรือไงอ่ะ หรือว่ามึงทำมันอย่างนี้ทำไมอ่ะอันนั้นกูจะถามว่า มึงคิดว่านี่เป็นเกมเหรอ มึงคิดว่านี่เป็นเกมเหรอ ไม่เอาไม่ใช่เหรอ กูหมายถึงว่ามึงไม่ได้ enjoy กับสิ่งที่มึงทำอีกเลยเหรอ โคตรห่วยเลยว่ะ แล้วทำไมแกถึงฆ่าคนอ่ะ ฉันไม่ได้ฆ่า พวกเราไม่ได้ฆ่าใครเลย มึงสิฆ่า พวกเราอ่ะ พวกมันแม่ง ขยะว่ะ ใช่ไหมล่ะ ไม่คิดว่าพวกมันอ่ะสมควรได้รับในมึงคิดว่าพวกมันสมควรมีชีวิตอยู่เหรอ พวกมันที่หมายถึงน่าจะเป็นพวกมาเฟียรัสเซียนที่เราเก็บไป จริงเหรอ ฮะ ดูแบบมึงจะผิดหวังนะ เมื่อกี้มึงกำลังหวังอะไรอยู่อ่ะเพื่อน ใช่นะคิดว่าที่พวกเราอ่ะทำมาทั้งหมดนี้เนี่ย เราทำไปเพื่อมาให้แกตอบคำถามเหรอ ไปได้แล้วไป อะไรวะ อะไรวะ ปล่อยแม่งเลยกัน เสียลมณ์อ่ะ เฮ้ยเดี๋ยวอะไร อะไรวะ เอากลับไปเข้าไปไม่ได้นะเกมมันซูมไปตรงนู้น แย่จังเลยนะ ไป อ้าว เกมจบจริงอันนี้น่าจะจบจริงนะ โอเคก็ สรุปก็คือเราต้องเล่นใหม่อีกรอบนึงเหรอแล้วก็เราต้องไปตามหา puzzle ให้หมด ใช่ไหม Yes <laughs> เช เอาแล้ว เจริญเจริญนะพ่อหนุ่มโถ จบแล้วฮะเกมจบแล้วแต่ว่าจริงๆแล้วเรื่องราว ที่แท้จริงมันต้องจบด้วยไอ อันนี้ใช่ไหม เราต้องจบด้วย เราต้องหา puzzle ให้ครบ อุ้ยหน้ากาก chameleon ก็คือมันซ่อนอะไรจะต้องเจอก็ต้องเก็บไป โอเค